เอา
ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้อันได้จีเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย แกงขี้เหล็กที่ต่อเนื่องคลิปที่แล้วเมื่อกี้ นี่อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีก เบิ่ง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 เป็นตาแซ่บเด้ เครื่องในก็ลวกเรียบร้อย ข้าวเหนียวกะหุงไอ้กะนึ่งเรียบร้อยแล้วนี่ นิ่มๆ ผักนี่ผักธรรมชาติเด้อพี่น้อง เก็บมาเองนี่ ปลูกผักอีหยังดอก ผักหูเสือ ผักบัวบก ชะพลู ไอ้กอกก็มี ผักตูมก็มีนะ บ้านเขาน่ะ มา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 กินนำกัน แซ่บๆ นี่แหละข้าวเที่ยงข่อย ข้าวเที่ยงแล้วแลง มา มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไหนดูสิ ชิมอันนี้เบิ่งดิ สุดยอด <laughs> อร่อย อร่อย แซ่บ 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 แกงขี้เหล็กเขายายเที่ยง นี่มีเนื้อ ใส่เนื้อด้วย แซ่บ แซ่บ ไก่กะทากิน สามัคคีกันนะ ไก่อย่าสิตีกัน อันนี้เลยสิ ใครกล้ากินบ้าง ลูกอีสานต้องกินเป็น หม่อมมาใหม่ๆ จากตลาดปากช่อง เนื้อสดๆ จ้ะ นี่ก็เนื้อเขากรอบ เนี่ย ลุงพลเราว่าเรากินบ่เป็น บ้านเราบ่มี บ่เคยมีบ้านนอก บ้านนอกของบ้านนอก <laughs> หอม เป็นสมุนไพร เป็นเฮิร์บ บำรุงเลือด ขับเลือด ขับลมดีดี หอมบ่เลย อร่อย แซ่บหลายเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะเด้อ เฮ็ดมาสามสี่คลิปแล้ว กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณหลายค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่
แล้ว
ฟินค่ะ ฟิน